บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ภูมิแพ้ก็ไม่เป็นอีกเลยค่ะ หวัดคืออะไรกิฟไม่รู้จัก
เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเอง แผลหายเร็วแล้วก็แห้งสนิท ไม่มีการติดเชื้อเลยค่ะ
รู้สึกสดสดชื่น สดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้น
อาชีพแม่บ้านเต็มเวลาเลยค่ะ ดูแลลูกที่กำลังซนสองคนนะคะ เหนื่อยแล้วก็หนักมาก เพราะว่าไหนจะต้องเลี้ยงลูกเอง ไหนจะต้องทำงานบ้าน
ทำอาชีพแดนเซอร์ รับงานอีเวนต์ค่ะ ก็จะพบปะผู้คนเนี่ยทุกวันเลยค่ะ ก็จะทำงานไม่เป็นเวลา แล้วก็พักผ่อนน้อย ไม่เป็นภูมิแพ้ตลอดเลย แล้วก็จะเป็นหวัดง่ายมาก
มีอาชีพเป็น Pretty เอ็ม ซี นะคะ ปกติแล้วอาชีพนี้กับการทำศัลยกรรมเป็นของคู่กันอยู่แล้ว ที่เราจะต้องดูแลรูปร่างหน้าตาให้ดีอยู่ตลอดเวลา
อายุหกสิบปีอาชีพค้าขาย บางวันก็ ไม่ได้ นั่ง บางวันก็ยืนทั้งวัน มันก็ปวดเข่า ปวดกระดูก ทุกอย่างมันปวด เพราะว่าตั้งแต่หนุ่มใช้งานมาเยอะ
อยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกได้ดีเหมือนที่เราเลี้ยงหรือเปล่า อย่างพวกไข้หวัดเนี่ยไม่อยากเป็นเลยค่ะ เพราะว่ากลัวว่าเป็นแล้วเนี่ยจะไปติดลูกเอา แต่ทุกวันนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าโรคภัยไข้เจ็บมีเยอะเหลือเกิน ไหนจะมะเร็งที่คนเป็นกันเยอะแยะ ไหนจะโควิดที่เป็นข่าวอีก กลัวมากค่ะ แต่ว่ามนุษย์แม่อย่างเราเนี่ยยังไงก็เจ็บป่วยไม่ได้
กิฟก็เลยรู้สึกว่าเราใช้ร่างกายเนี่ยหนักแล้ว ก็อยากจะกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังค่ะ เริ่มแรกเลยกิฟก็พยายามจะทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ แล้วก็ ทานอาหารที่มีประโยชน์ แต่ด้วยไลฟ์สไตล์แล้วก็การทำงานของกิฟอะค่ะ มันก็จะเลี่ยงอาหารพวก junk food เนี่ยไม่ได้ คืออะไรที่ว่ามันเร็วแล้วก็ง่ายเนี่ยกิฟก็ต้องเลือกทานไว้ก่อนค่ะ
ปัญหาของอ้อมหลักๆก็คือเวลาตัดสินใจไปทำศัลยกรรมทีไรเนี่ยเรามักจะเกิดปัญหาแผลไม่แห้ง แผลหายช้า แล้วก็เสี่ยงต่อการอักเสบติดเชื้อค่ะ ก็เลยมีคำแนะนำจากเพื่อนๆ จากคนสนิท จากคนรู้จักนะคะ ว่าลองผลิตภัณฑ์ตัวนู้นตัวนี้ให้เป็นตัวช่วยของเรา อ้อมก็ลองหมดทุกอย่างเลยค่ะ ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
ก็มีมาวันหนึ่งมันปวดปวดกระดูกมาก เราก็ต้องไป หาหมอ ไปหาหมอแล้วไปตรวจ หมอบอกร่างกายเรามันก็จะไม่ค่อยดีแล้ว เสียไปหมดแล้ว ก็ต้องมองหาของ มาเพื่อจะบำรุงของตัวเอง
ทานอาหารดีก็แล้ว พักผ่อนเพียงพอก็แล้ว ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่มันก็ไม่พอค่ะ เราจะต้องมีตัวช่วยมาเสริมทัพ เพื่อที่จะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง มีภูมิคุ้มกัน
ก็เลยตัดสินใจมองหาตัวช่วยเสริม ลดความยุ่งยากแบบวันละเม็ดจบ เราก็ดูส่วนผสมแล้วเนี่ย มันก็ดูน่าเชื่อถือ กิฟก็ไม่รอช้าเลยค่ะ ก็หามาทานทันที
จนมาเจอผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าโควา ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีส่วนประกอบของสาร Beta-glucan แล้วก็วิตามินซี อ้อมก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานดูค่ะ
เพื่อนแนะนำเพื่อนแนะนำมา ก็เลยทดลองดูเพื่อนให้ทดลองดู เขาบอกว่ามันแก้ปวด เข่าปวดกระดูกได้
คิดว่าตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการของเรานะคะ พนักงานก็ให้คำปรึกษาที่ดี สุดท้ายก็เลยตัดสินใจซื้อมาลองทานค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ก็สองเดือนแล้ว ที่กิฟทานโคว่ามานะคะ ภูมิแพ้ก็ไม่เป็นอีกเลยค่ะ หวัดคืออะไรกิฟไม่รู้จัก แล้วก็เรารู้สึกว่าเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยมันสดชื่นมากๆ
ตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าผ่าตัดเรารู้อยู่เลยว่า ยังไงเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีเวลาสักเดือนหนึ่งนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่แผลหายช้าแต่ไปไปมาๆหลังจากการผ่าตัดไปค่ะปรากฏว่าแผลหายเร็วมากนะคะเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองแผลหายเร็วแล้วก็แห้งสนิทไม่มีการติดเชื้อเลยค่ะ
ก็ทดลองมาสามเดือนแล้วครับทดลองมาดูแล้วสามเดือน สามเดือนก็รู้สึกดีขึ้น ไปตรวจหมอไปตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่งก็ คอเลสเตอรอลก็ ดีไม่มีปกติ
บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าทานแล้วรู้สึกว่าร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเป๋าขึ้น มีแรงเล่นกับลูกได้ทุกวัน มีแรงทำงานบ้านได้ แล้วก็ไม่เจ็บป่วยเลยค่ะ ยอมรับว่าทุกวันนี้โคว่าเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิต ที่ทานแล้วรู้สึกปลอดภัย มีความมั่นใจค่ะ ตอนนี้ก็เลยแนะนำให้สามีทานเป็นครอบครัวสุขภาพดีไปด้วยกัน
ภูมิต้านทานของเราเนี่ยก็ดีขึ้น ผิวพรรณเราก็ดีขึ้นด้วย ไม่โทรม โคว่าเนี่ยตอบโจทย์มากเลยค่ะ วันละเม็ดก่อนนอน ดีต้องลองค่ะ
ค่าตับก็ดีเป็นปกติก็กลับมาค้าขายได้ รู้สึกสดสดชื่น สดชื่นกระปี้กระเป๋าขึ้น แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ไม่ลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์ของโคว่า
ลองนึกคิดดูนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากอะไร ก็คิดไปว่าเราทานแค่ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเท่านั้นก็คือโคว่านั่นเองค่ะทุกวันนี้เนี่ยอ้อมขาดโคว่าไม่ได้เลยแล้วก็ทานมาอย่างต่อเนื่องนะคะสุขภาพดีขึ้นแผลจากการผ่าตัดก็เรียบแห้งสนิทค่ะไม่ได้บอกให้เชื่อนะคะแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองทานดูค่ะ